สวัสดีครับ วันนี้เกมบลีผมครับ Mr.K วันนี้ครับ skill ครับท่าทางการโจมตีของสามตัวละครใหม่ครับฮิเมะจังเนลครับและก็คุคาคุครับได้ออกมาเลยครับยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ skill ของสามตัวละครใหม่ครับ เรามาเริ่มจากฮิเมะจังนะครับฮิเมะจังนั้นเป็นสายตีระยะไกลครับตีแบบไกลแล้วก็เป็นการโจมตีด้วยพัดเนาะซึ่งค่อนข้างจะตีรวดเร็วนะครับตีเร็วอยู่ skill หนึ่งนั้นจะเป็นการปาพัดออกไปด้านหน้า skill สองนั้นจะเป็นการโจมตีด้านหน้าครับและก็ buff โจมตีด้วย skill สามนั้นจะเป็นการโจมตีทางหน้าจอนะครับซึ่งฮิเมะจังตัวละครตัวนี้เป็นสายตีธรรมดานะครับแล้วก็เน้นย้ำเลยว่านี่คือแค่เลเวลหนึ่งนะครับนี่คือการรีวิวแค่เลเวลหนึ่งนะครับ อาการโจมตีอาจจะไม่แรงมากนะครับเพราะนี่คือเลเวลหนึ่งเนาะ อาการโจมตีผมคิดว่า skill หนึ่งนั้นค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับแต่มันวงไม่กว้างมากส่วนสองนั้นค่อนข้างจะแปลกครับเพราะปกติตัวละครที่มี skill buff มันจะเป็นการทำ damage รอบตัวซะมากกว่าแต่ฮิเมะจังนั้นจะเป็นการทำ damage ไปด้านหน้าครับเป็นการดึงศัตรูเข้ามารวมกลุ่มครับแล้วก็ buff โจมตีเนาะ skill สามก็จะเป็นการอาโจมตีทางหน้าจอนะครับ การโจมตีธรรมดาของฮิเมะจังครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ตีธรรมดาได้ค่อนข้างจะไวใช้ได้นะ ไวใช้ได้นะครับตีค่อนข้างจะรัวเลย แล้วก็ skill ไม่ตายครับ ครับเนลนั้นเป็นสายตี skill นะครับแต่มีการโจมตีธรรมดาที่ค่อนข้างจะไวนะครับตีธรรมดาไวเลยเนลเนี่ย แล้วก็รูปร่างสวยงามนะครับ skill หนึ่งจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้า skill สองก็พุ่งไปด้านหน้าเอาใหม่สิหนึ่งกับสองรู้สึกว่า skill มันดูเหมือนกันมากๆเลยนะ skill หนึ่งใหม่ครับ แล้วก็ skill สอง ซึ่งเหมือนกันมากๆครับแต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าวงของ skill ครับแล้วก็สามนั้นจะเป็นการโจมตีทั้งหน้าจอเนาะซึ่งสาม skill สามนั้นค่อนข้างสวยงามนะครับเหมือนการอาวาดอักขระลงพื้นนะครับดูสวยงามนะครับแต่หนึ่งกับสองนั้น skill เหมือนกันเลย <laughs> แตกต่างกันแค่วงของ skill นะครับหนึ่งอาจจะอาวงแคบหน่อยสองก็จะวงกว้างขึ้นนะครับแล้วก็เนลนั้น มี skill ในการทำให้ศัตรูนั้นติดคำสาปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าดีนะศัตรูที่เป็นยมทูตสีม่วงจะติดคำสาปได้ง่ายขึ้นนะครับแต่นี่คือเนลเวลหนึ่งนะครับเลยอาจจะไม่ส่งผล และก็ skill ไม่ตายครับ
二頭幻影。私の剣技に見とれるといいわ。二頭幻影。私の剣技に見とれるといいわ。
และก็ต่อไปครับคุคาคุนะครับ นี่คือคุคาคุเลเวลหนึ่งนะครับเน้นย้ำเลยนี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ แต่ก็แค่เวลหนึ่งครับ การตีธรรมดาก็ถือว่าวงกว้างมากๆแล้วนะ เพราะถ้าคุณอัพเวลสองร้อยครับ มี อาร์ บี เต็มครับ จะสามารถเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นี่คือเวลหนึ่งนะครับ แค่เวลหนึ่งตีธรรมดาก็ถือว่าวงกว้างมากๆแล้ว skill หนึ่งเป็นการพุ่งไปด้านหน้า skill สองเป็นการปล่อย rocket punch ครับ หรือหมัดบินได้หมัดจรวดนั่นเอง แล้วก็สามก็จะเป็นการโจมตีทางหน้าจอเนาะ เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดและในบรรดาสามตัวนะครับ เพราะมันตีธรรมดาเนี่ยวงกว้างมากๆเลย แล้วก็ skill สวยงามนะครับ ชอบแฮะ ถูกใจ <laughs> ตัวตัวนี้ถูกใจมากๆครับ แล้วก็ไปดู skill ไม่ตายกันเลยครับ
俺から逃げられると思うなよ。行くぜ。俺から逃げられると思うなよ。
ก็นี่แหละครับสาม skill ของสามตัวละครนะครับใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาในวันที่สิบหกนี้ ซึ่งอาฮิเมะจังครับฮิเมะจังเป็นสายตีธรรมดาเนาะและก็ตีธรรมดาค่อนข้างจะไวมากๆแต่มันก็ไวครับแต่มันไม่รัวมากนะมันค่อนข้างจะไม่รัวแต่มันไวมากๆแล้วก็มีระยะในการตีค่อนข้างจะไกลนะครับส่วน skill ในการ buff ก็ถือว่าได้อยู่แหละเพราะเป็นการโจมตีไปด้านหน้าเป็นการดึงศัตรูเข้ามารวมกลุ่มแล้วก็ระเบิดพลังออกไปแล้วก็มีการ buff โจมตีด้วยถือว่าดีนะครับตีไวมากๆต่อไปคือเนลครับเนลเป็นตัวละครสายตี skill นะครับที่ skill ค่อนข้างจะวงกว้างเลยหนึ่งจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าซึ่งจะมี damage โดยรอบด้วย กว้างครับ สอง ก็เหมือน หนึ่ง เลย แต่ สอง นั้นจะมีวงกว้างกว่า หนึ่ง นะครับ ส่วน สาม นั้นจะโจมตีข้างหน้าจอเนาะ เป็นตัวละครสายตี skill ที่ skill ค่อนข้างจะวงกว้างใช้ได้และรวดเร็วมากๆครับ ต่อไปคือคูขาคูครับ โอ้โห แม่นางเจ๊คนนี้ครับ skill การตีธรรมดานั้นวงกว้างมากๆ คือที่ดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างนี่คือเวลหนึ่งนะครับ ขอเน้นย้ำเลยนี่คือเวลหนึ่ง เวลหนึ่งการตีธรรมดายังวงกว้างขนาดนี้ ถ้าอัพ skill อาร์ บี เต็ม มีการเพิ่มระยะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะกว้างกว่านี้นะครับ โอ้โห เป็นตัวละครที่ตีธรรมดาได้วงกว้างมากๆ และ skill การโจมตีผมถูกใจมากๆครับ เป็นการปล่อยหมัดจรวดเนี่ย โอ้โห สวยงามครับ คุกคูครับ โอเคครับ กดไลค์ กดแชร์ กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ